สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋CHANNAL วันนี้เราจะมาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่พร้อมใช้งานและวิธีใช้งานนะครับ เวลาเรานำไปใช้เราใช้ยังไงนะครับ และวิธีแก้ขวดที่ไม่แดงนะครับ ขวดจุลินทรีย์ที่ไม่แดงเราก็จะมีวิธีแก้นะครับว่าเราจะแก้ยังไงนะครับ แต่ขวดนี้ของผมน่าจะแดงแน่นอนนะครับ ตอนนี้เริ่มออกเป็นสีชมพูแล้ว เพราะว่าทำได้สามวันแล้วนะครับ ขวดนี้ แต่ว่าจะมาสมมุติว่ามันไม่แดงนะครับ ที่ประสบปัญหาว่าทำไปครึ่งเดือนแล้วครับ เป็นเดือนแล้วนะครับ ยังไม่แดงเนาะ เราก็จะนำผสมเลยครับ ผสมกับขวดที่แดงแล้วนะครับ นะ อ่า เราก็เอามาเทผสมกันเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขวดที่ไม่แดงเนี่ย ไม่ไม่พบจุลินทรีย์นะ แสดงว่าไม่จุลินทรีย์ไม่เกิดว่างั้นเถอะครับผม เราก็จะเอาจุลินทรีย์ที่มันเกิดแล้วนะครับ เพราะว่าในขวดนี้มันมีสารอาหารอยู่แล้วนะครับ สารอาหารมีไข่มีผงชูรสที่เราใส่ลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีจุลินทรีย์ที่จะมากินอาหารที่เราผสมแล้วก็ใส่ไว้ในขวดนะครับ ก็เลยไม่มีจุลินทรีย์ขยายพันธุ์ทำแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ครับเทเทใส่ครับไปมานะครับ จนกระทั่งมันเกิดสีนะครับ แสดงว่าจุลินทรีย์ได้ลงไปแล้วนะครับ ในขวดที่ว่ายังไม่แดงนะ ทีนี้พอมีจุลินทรีย์แล้วคราวนี้เขาก็จะได้กินอาหารนะครับ กินไข่ในขวดที่ไม่แดง เพราะว่าที่ไม่แดง เพราะว่าจุลินทรีย์ไม่เกิดนะครับ ไม่พบจุลินทรีย์นั่นเอง แต่คราวนี้พบแล้วจุลินทรีย์มีแล้ว ดังนั้นทำแบบนี้เลยนะครับทำแบบนี้เลย นี่ครับ นี่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับทำให้ดู เนี่ย เนี่ยสองอาทิตย์ก็แดงแล้ว เพราะเดี๋ยวนะ อย่าลืมเขย่านะครับ เวลาอ่าแดดออกนะครับ ออกมาเขย่า ถ้าใครอยู่บ้านมีเวลาก็เขย่าทุกชั่วโมงได้จะดีมากนะครับ นี่ผมก็ไม่ค่อยได้เขย่าหรอก วันหนึ่งก็ครั้งสองครั้งนะครับ ไม่ค่อยว่างอ่ายกตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่เห็นไหมมันเป็นสีชมพูแล้วนี่ขนาดทำได้สามวันนะครับ อันนี้มีจุอ่ามีจุลินทรีย์นะครับ มันอาจจะพร้อมเกิดนะครับ ก็ทำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันนะครับผม วิธีการใช้ก็คือเราหมักได้ประมาณอ่าสองอาทิตย์นะครับ ประมาณสิบห้าวันนะครับ เราก็จะเลือกนะครับ ขวดสีเข้มๆแบบนี้นะ แล้วเราก็เอาไปใช้งาน เราไปดูส่วนผสมในการใช้งานกันครับ อัตราส่วนผสมในการใช้นะครับ น้ำหนึ่งบัวหรือประมาณยี่สิบลิตรนะครับ จะใช้ผสมนะครับสามช้อนสามช้อน คนให้เข้ากันแล้วก็นำไปรดได้เลย มีน้องๆถามว่าอ้าวแล้วเราจะใช้เวลาไหนดีที่สุดเช้ากลางวันเย็นนะครับ นี่รดพืชผักนะครับ สวนครัวใช้แค่สามช้อน ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วเราก็นำไปรดได้เลยนะครับ ถามว่ารดเวลาไหนดีที่สุดนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยอยู่ได้ทั้งอุณหภูมิที่ร้อนและเย็นนะครับเราลดได้ตลอดเลยนะครับ และความถี่นะครับก็คือรดแค่อาทิตย์ละครั้งก็พอนะครับผมรดแค่อาทิตย์ละครั้งก็พอนะครับ ครับพืชผักสวนครัวนะครับ นี่ครับรดอาทิตย์ละครั้งครับผม ต้นมะเขือเครือนะครับปลูกใหม่นะครับนี่รดอาทิตย์ละครั้งครับ มะเขือพวงนะครับ ครับพืชผักสวนครัวทั้งหมดนะครับผมเราจะรดอาทิตย์ละครั้งครับเพื่อนๆราดรดนะครับ ใบนะครับจะไหลลงไปที่โคนนะครับทำให้รากนะครับแข็งแรงนะครับพืชงามนะครับ ครับเขามีใบเหลืองๆแบบนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเขาก็จะเขียวนะครับจะช้าหน่อยนะครับถามว่าปุ๋ยเคมีกับชีวภาพอะไรดีไวกว่ากันนะครับได้ผลเร็วนะครับเคมียังไงก็ไวมากนะครับสองสามวันก็เขียวปีแล้วนะครับแต่ว่านี่เราจะใช้เวลาหน่อยนะครับประมาณสองสัปดาห์นะครับ สำหรับต้นไม้ใหญ่นะครับไม้ยืนต้นนะครับขนุนมะม่วงชมพู่นะครับไม้ยืนต้นต่างๆนะครับ เราจะผสมห้าช้อนเลยนะครับเราจะใช้ห้าช้อนนะครับ ต่อน้ำหนึ่งบัวหรือน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ครับเมื่อผสมแล้วเราก็นำมาครับราดรดนะครับ ราดรด ถ้าต้องการให้รากแข็งแรงนะครับโตเร็วก็คือครับราดรดบริเวณโคนต้นนะครับผม ครับใบก็จะงามดีนะครับ แล้วถ้าต้องการบำรุงดินนะครับใส่ไปเลยครับหนึ่งขวดนะครับผสมน้ำนะครับหนึ่งบัว ใส่ลงไปเลยนะครับหนึ่งขวด น้ำหนึ่งบัวนะครับ ครับ แล้วเราก็ราดรดลงไปเลยนะครับบนดินนะครับผม ดินที่เสื่อมสภาพก็จะกลับมาอุดมสมบูรณ์ นะครับ ดินก็จะดีนะครับ เหมาะในการปลูกพืชผักนะครับ ต้นไม้ของเรานะครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับมารับความรู้นะครับเกี่ยวกับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็วิธีการใช้นะครับผมแล้วก็วิธีการแก้ปัญหานะครับในขวดที่มันแดงช้าหรือไม่แดงนะครับผม ก็ตามที่บอกไปตามขั้นตอนเลยนะครับ แล้วพบกับจ๊ะเอ๋ Channel ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
Kick.